สวัสดีค่ะ บิลิบิลิปล่อยภาพของหลางเชียนชิวของเราหรือยังคะพ่อหนุ่มเลือดร้อน จะไม่พูดถึงนี้ก็ไม่ได้เลย เรื่องราวของหลางเชียนชิวอะค่ะ เรื่องเด่นก็คืองานเลี้ยงเคลือบทอง เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่เซี่ยเหลียนตัดสินใจทำเรื่องที่เลวร้ายค่ะ ทางเลือกมีไม่มากเลยค่ะ ทางเลือกแรกก็คือเลวร้าย ทางเลือกที่สองก็คือเลวร้ายขั้นสุด เซี่ยเหลียนก็เลือกที่จะฆ่าพ่อของหลางเซียนชิวค่ะ เพื่อที่จะรักษาชีวิตของคนมากมาย ต่อให้ครอบครัวของหลางเชียงชิวจะปกครองแคว้นเป็นอย่างดี แต่ด้วยธรรมชาติของคนนะคะแคว้นตัวเองถูกชิงไป แล้วก่อตั้งเป็นแคว้นใหม่ ก็ต้องมีคนที่ไม่พอใจอยู่แล้วค่ะ แล้วตัวการสำคัญก็ดันเป็นน้องฉีหลง ต้องบอกเลยว่าเรื่องราวของหลางเชียงชิวนี้ก็น่าเห็นใจค่ะ